หูดียังงามเลยครับ เห็นมั้วะเดี๋ยว ฟังเนี้ยวะ นี่เมื่อคืนอาจจะมืดๆเลยครับนี่ครับ หูนี้ยังงามเลยครับ มุมนี้มุมเดียวสามหูครับผมมาเบิ่งครับ ตัวนี้หูหนึ่งครับนี่ ผมมีความรู้สึกว่าแนมลงไปผมเห็น หัวเอียนไหมครับ นั่นนั่นนะซ้ายกินแล้วครับ นั่นนะ ผมกำลังว่าที่เห็นว่าที่ว่าเห็นหัวเอียนนี่ครับถึงซ้ายเข้าไปแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับมาพบกับผมได้เป็นประจำในรายการตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้มาแปลกแนวแน่จังหน่อยครับผม <laughs> พามาใส่เบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลยังมาคืนครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจมาใส่เบ็ดเอียนเบ็ดปลาไหลหรอกครับมาใส่เบ็ดป่าครับอยู่ห้วยข้างๆนี่ครับพอดี ผม เห็นตรงนี้มันเป็นเวิ้งให้หน้าลุบๆมันก็พอถึงกับเป็นสาหรอกลุบๆแล้วมีป่ามีน้ำขอนอยู่จักหน่อยลองมาหาเบิ่งครับ พ่อหูเอียนนี่ดีครับเห็นหูเอียนหูหนึ่งโอ้หูงามเติบครับนี่ ล้ม สองนิ้วอยู่ครับ โตเอียนนี่นาที่ นะครับผมใหญ่กว่าหน่วยบกคูนจักหน่อยอยู่ดอก ไอ้เนื้อที่ใส่มื้อนี้ก็เนื้อหวกครับเนื้อหวกที่เอามาใส่เบ็ดป่านั่นละ ที่ลองเอามาใส่เบิงเดี๋ยวไปเบิงหูเอียนหูปลาไหลที่ผมจกไว้กันเลยครับไปครับเบิงครับ มาเบิงหูเอียนกันครับ นี่ครับผม ห้อยผมจกไว้ครับ มันทะลุสองฝั่งครับ ทะลุฝั่งนี้นํ นี่ครับ กินมาทะลุฝั่งนี้เลยเดี๋ยวผมสิใส่รัดทั้งสองฝั่งเลยครับเอาเบ็ดมาหลายอยู่ นี่ครับใส่ฝั่งนี้น้ำแล้วก็ใส่ฝั่งนั้นน้ำครับเดี๋ยวขอไปได้เกี่ยวเงี้ยครับ นี่ครับผม เงี้ยหัวครับ ตัวใหญ่ผมพันเอาไปเสียบเบ็ดไว้ครับเหลือแต่ตัวหน่อยครับ วิธีเกี่ยวเหยื่อกะกอทั้งปากเลยนะครับเด้อ ให้มันไปน้ำตัวเบ็ดเลยครับ แม่งหลายแน่เลยครับเด้อ พอดียังไม่ขึ้นครับแม่งหลายๆนี่ครับ เกี่ยวให้มันไปน้ำดวงเบ็ดเลย ปึ๊บครับ ให้มันโค้งไปน้ำดวงเบ็ด ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็หาไม้แง่คือกันกับใส่เงี้ยอื่นเลยครับผม หาไม้แง่แน่จักน้อย พอไปหามันพอไปหาปากเอียนใกล้ๆเอียนครับ จะได้กินง่ายๆครับผมเอาลองมือครับ หาเดี๋ยวจังมาหยามครับผม เดี๋ยวห้องที่ใส่รัดสองฟังเลยครับ ใส่รัดไปฟังนี้พร้อมครับ ไปทางใดกะเห็นเงียเบิดสุดทางครับ ฮะเดี๋ยวจังมาลุ้นมือครับสีมานบ่ ครับพี่น้องผม ผมลองมาหาอีกสระหนึ่งครับผมนี่ครับ มุมนี้มุมเดียวสามหู้ครับผมก็เบิ่งครับ คือตัวนี้หู้หนึ่งครับนี่ อันนี้นี่จกเบิ่งแล้วครับ หู้บ่ใหญ่ปานใด แต่ปากหู้ใหญ่อยู่ครับแต่จกเข้าไปแล้วหู้บ่ค่อยใหญ่ปานใด นี่หู้หนึ่ง อันนี้หู้ใหญ่ครับ นี่ครับ มันมีมันมีหู้มาจากข้างเทิงครับเบิ่งห้อยมันลงมาเป็นแปลนครับผมลงมานี้นี่มีขาบ นี่มันนี่ มันมีขาบลงไปนี้แล้วมันมีหูอยู่ข้างใต้หูใหญ่ครับ แล้วก็อีกหูหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นหูเดียวกันบุบุกับหูเมื่อกี้ครับ นี่ครับ หูนี้ยังงามเลยครับนี่ เห็นบ่วะเดี๋ยว ฝั่งนี้วะ นี่เมื่อคืนอาจจะมืดๆเลยครับนี่ครับ หูนี้ยังงามเลยครับ ไส้นี้น่าจะประมาณสามสี่ขีดกับคำมิ้นมีโตนะ เดี๋ยวผมขอเตรียมเงี้ยมาใส่ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาใส่หู้นี้ก่อนครับ นี่ครับเงี้ยหวก บ่ต้องแง่ครับผม หู้นี้มันสั้นแห้งบ่ต้องแง่ก็ได้ครับย้อนลงไปเลยเดี๋ยวมากินเองครับ เดี๋ยวจะมายามครับผม หู้นี้มันอยู่ใต้น้ำครับผม ห้องแง่ในจักหน่อยขันเอาว่างไปเลยเดี๋ยว ปลาอื่นมันสิมากินครับเอียนสิบ่ได้กิน ครับผมแง่เข้าไปในจักหน่อยครับผม เสร็จแล้วทางมัน เอานี่ครับผมซับนี้ก็ได้เดี๋ยวจะมายามครับ หู้นี่หู้ยังงามครับผม บ่ต้องจกพร้อมครับแง่เลยนี่เลยครับเด้อ เงี้ยหัวครับ นี่ครับ แง่เข้าไปเลย บ่ต้องจกให้หยาครับหู้นี่เย็นของเลยครับหู้ใหญ่ความครับ นะเดี๋ยวจังมาลุ้นมายามครับ เมืองหู้ที่ใส่ที่แหลกครับ ผมมีความรู้สึกว่าแนมลงไปผมเห็น หัวเอียนไหมครับ นั่นนั่นนะสายกินแล้วครับ นั่นนะ ผมกำลังว่าที่เห็นว่าที่ว่าเห็นหัวเอียนนี่ครับถึงสายเข้าไปแล้วครับ กินยังเร็วเลยครับหู้นี่ กำลังที่บอกว่าผมแนมเห็นนั่นนะดึงซ้ายเข้าไปแล้วครับ กำลังที่บอกว่าแนมเห็นหัวเอียนนะครับ สายค่อยๆไหลลงไปแล้วครับ มืดๆนี่อาจจะแนมบริษัทไปไหนครับ โอ้กินยังไหวครับผมใส่ยังเมื่อคืนนี่ อ้าวล้างนี่กินแล้วครับ เนี่ย เยอะจังหน่อยให้มันกลืนครับผม แต่ว่าดึงสายลงไปลึกแล้วคาดว่าน่าจะกลืนเลยครับผมแต่ว่าสิปล่อยไว้นี่ก่อนเดี๋ยวถามมายามพร้อมกันเที่ยวเดียวครับ ครับพี่น้องผม ใส่เบ็ดปลาไหลทั้งเบ็ด สี่หู้ครับผม ถามมายามมืออื่นเศร้า เพราะว่า มืออื่นเศร้าผมสิมายามเบ็ดป่าอยู่ครับก็ถามมายามพร้อมกันเที่ยวเดียวจังบ่ได้เสียเที่ยวครับผม ไปครับผม ถามมาลุ้นเบิงมืออื่นเศร้าสิมานบ่ <laughs> ที่น่าเห็นไม่กินลังหนึงเลยครับอีกอีกซุ้มหนึงหันจักที่เป็นยังไงบุ ถามมาลุ้นเบิงมืออื่นเศร้าครับไปครับผมมืออื่นเศร้าครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ พอดีมือขึ้นมือว่านมาใส่เบ็ดป่าในคอกนี่ครับวันนี้ผมมาเลาะ อยู่ในหนองนี่ครับ พ่อหู้ปลาไหลหู้หนึ่ง <laughs> ก็เลยลองมาใส่เบิ่งไว้ครับเดี๋ยวสิพามายามครับ แล้วก็มันมีอีกสาหนึ่งอยู่ตรงหันใส่สองสามหู้ครับอยู่นี่หู้หนึ่ง ไปครับผมยามครับเพื่อหมาน ใส่เบ็ดป่าเมื่อเช้านี่บ่หมานครับได้ปลาดุกหน่อยตัวหนึ่งกับปลากดหน่อยตัวหนึ่ง <laughs> คันบ่ได้ปลาไหลนี่ได้จำแจ้วแท้ครับ <laughs> มื้อเช้าไปครับผมพยายามครับ เดิม เสือกคือกองอีหลีเก่าวะ เฮ้ย ใส่ไปสองหูเลยครับมันมันหูเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าใส่ไปสองฝั่งครับ เยื่อหัวครับ นี่ครับบกินครับฝั่งนี้ ถ้าเบิ่งฝั่งนี้กินบ่วะ ฝั่งนี้เสือกกองอีหลีที่เขาเฮ้ยอันนี้กินครับเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน อันนี้กินอยู่กินฝั่งข้างกินฝั่งข้างนี้ครับ เดี๋ยวตั้งกล้อง เอามาลุ้นเบิ่งครับบาดนี้ สิมานวะครับสิมานวะ กินได้ครับนี่อันนี้กิน ฮะ ใส่เบ็ดปลามีแต่ปลาหน่อยครับสองตัวโอ้โบมานเลย มันก็บ่สู้ครับ โอ้สู้แล้วครับสู้แล้วสู้แล้ว โอ้สู้แล้วครับบาดนี้ ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ ส่งขึ้นยากเลยครับอืด หรือว่าบูขี้ตมขึ้นมาเลยบ่ขึ้นก็ได้บ่ครับโอ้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 สู้แล้วครับบาดนี้อุ้ย อู้ที่แรกส่งขึ้นครับอุ้ยอุ้ยนี่นี่ถอยอย่างเดียวเลยครับเพียงไหนวะ อู้เมื่อกี้ดึงแล้วมันขึ้นมาเลยครับบัดนี้ พ่อมันตั้งรักได้ดึงผมลงไปเลยไหมครับ เพียงไหนวะขวดเลยบ่วะ ขวดเลยปะ <laughs> โอ้ พ่อมันดึงลงไปเลยเงียบกริบเลยครับบัดนี้ นี่นี่เดี๋ยววะ โอ้บติ่งเลยครับบาดนี้ อืม อืมเรียบร้อยครับผม ดึงลงไปลึกพร้อมครับ เดี๋ยวขอขวดด้วยครับเด้อ <laughs> ขออนุญาตขวดครับเดี๋ยว ตั้งกล้องใหม่กัน พอดีเบ็ดมันเก่าครับใส่โดดแล้วก็เลยขอขวดนะบ่กล้าดึงอะไรครับ <laughs> สายสายนี่บ่มีขาดครับผมแต่ดวงเบ็ดมันนั่นมันเก่าอย่ามันหักครับ หู้นี่ว่ามันปาดอนาคอนดาครับ พ่อมันได้ถอยเหรอบ่ติ่งเลยครับบาดนี้ นี่แหละครับคันคันหู้น้ำแห้งจังซี่นี่เอายากครับ คันเป็นนั่น คันเป็นหู้ที่อยู่ริมฝั่งนี่มันจะดึงง่ายครับแล้วก็เข้ากระไลได้พร้อมครับ อันนี้นี่ เขาต้องควดครับ เพราะหู้หู้มันจะเลี้ยวไปเลี้ยวมาตอนดึงนี่มันมันจะบ่ขึ้นมาตามหู้มันจะติดตมแล้วมันเฮ็ดให้เบ็ดเฮาหักครับ จากลักษณะหู้นี่ สามสี่ขีดแน่นอนครับเอียนตัวนี้ ที่แรกส่งขึ้นมายังไงเลยครับเพราะขึ้นมาปากหู้แล้วถอยแบบ เอาดึงผมลงไปนำเลย เดี๋ยวเห็นมุมกล้องก่อนเห็นมุมมุมนี่ เละเป็นเละครับมือนี่ โอ้ย หูมันเลี้ยวไปเลี้ยวมามันเลยดึงขึ้นมาได้ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ย ดึงดึงผมลงไปอย่างเดียวเลยครับ มาขึ้นมาแล้วครับ โอ้ยขึ้นมาแล้วครับผมใหญ่อีหลี เอ้าครับผม มันสามสี่ขีดครับตัวนี้ นะ มันครับผม ครับพี่น้องผม ใส่เบ็ดป่าประมาณครับ แต่เบ็ดเอียนห่อยังหมานคือเก่าครับผมเหลืองอุ้ยครับตัวนี้ ตัวนี้บ่ต่ำกว่าสามขีดครับผม อุ้ยยังหมานครับ นี่เดี๋ยวมันยังเหลืออีกสามหู้ครับเดี๋ยวที่พาไปยามอีกสานั้นครับผมไปครับผมติดตามครับเละครับมือนี้ ครับพี่น้องผม ยามสาแรกโอ้หมานเอียนไงมาตัวนึงครับ เดี๋ยวบัดนี้ครับมาเบิ้งสานี่สานี่ใส่ไปสามหู้ครับ ลงเบิ้ง ปรับ ประเดิมหู้นี่นี่ที่มันกินเมื่อคืนนี่ครับ สายตึงครับผม อีกหู้นี่ที่ว่าหู้ใหญ่ครับผม อันนี้ดึงสายเข้าไปอยู่บ่วะ ดึงสายเข้าไปอยู่แต่ว่า บ่ถือครับโอ้นี่หลุดครับ ดึงสายเข้าไปหน่อยนึงหลุด แต่ว่าหู้ที่ว่างามๆนี่ครับหู้นี่งามๆนี่ เออบ่กินเสยครับ บ่ได้จกเบิ้งเลยครับ โอ้ยอันนี้บ่กินครับผมหู้งามๆนี่ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ้งหลังนี้ครับกินมื้อคืนนี่ สองหลังหันบ่หมานครับผม เบื้องหลังนี่ที่หมานปะ จามันพันหมดเลย เดี๋ยวไปแกะอยู่บัตร โอ้หลังนี้สู้ครับผมมีโอกาสได้ตัวครับหลังนี้ อึบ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยสู้ยังแห้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันก่อนพันก่อน โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ยบักไงครับพี่น้องมาอีกแล้วตัวบักไงครับผมโอ้ยตัวนี้ก็ตัวใหญ่ครับ ครับพี่น้องผม สาที่สองนี่ใส่ไปสามหู้ครับได้มาตัวหนึ่งโอ้ยยังไงครับผมสามขีดกว่าแน่นอนครับตัวนี้ ไอ้สองตัวนี้น่าจะพูดแล้วครับผมน่าจะประมาณเจ็ดขีดครับสองตัวนึงโอ้ยังมานครับเดี๋ยวเราไปเบิ้งใส่ร่วมกันครับอีกตัวที่ได้ก้อนครับตัวก้อนนั่นสีเหลืองๆตัวนี้ออกสี ดำๆแน่จักหน่อยครับผมโอ้สุดยอดครับนี่ครับผม ใส่เบ็ดปลาประมาณเท่ากับจัดแนวที่เท่าถนัดครับผม เยันใหญ่สองตัว โอ้สองตัวนี้น่าจะประมาณเจ็ดขีดกว่าเกือบแปดขีดพอดีครับนี่ อุ้ยมันครับครับ ตัวตัวที่ได้ที่สองนี่ มันตัวยาวกว่าครับนี่ตัวนี้ตัวที่ได้ที่สองนี่ยาวกว่าครับแต่ว่าดึงขึ้นง่ายกว่าเพราะว่าหู้มันอยู่ริมฝั่งครับ ตัวนี้หู้มันเลี้ยวไปเลี้ยวมาหู้มันอยู่ในขี้ตม เลยสีดึงยากเลยโอ้ตัวนี้อยากง่ายกว่าอยู่หรอครับนี่ อ๋อหมานครับผม สองแต้มจัดเมนูต้มครับผม ต้มเป็ดห่ากระบานครับผมใส่เบ็ดปลาประมาณเท่าหากินน้ำเย็นนี่แหละครับผมไปครับผมกระบานครับ มาเบิ่งผลงานเอียนใหญ่สองตัวมื้อนี้ครับผม อุ้ยใหญ่ครับครับผม เบิ่งครับ
เปลี่ยนสองตัวแปดขีด
เกือบแปดขีดครับเหลืออยู่นิดเดียวก็ถึงแปดขีดครับผม อุ้ยใหญ่ครับครับ จัดเมนูครับผมมื้อนี้ต้มเป็ดครับบ่ได้กินโดนละ ครับพี่น้องผม ผลงานเอียนใหญ่สองตัวเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวที่เอามาจัดเมนูครับผม ต้มเป็ดครับมื้อนี้ <laughs> จัดเมนูต้มเป็ดครับ อุ้ยบุกใหญ่เลยครับมามา เดี๋ยวกินต้มเป็ดทำกันครับ ปลาไหลเฮาน่าจะเปื่อยแล้วครับใส่ต้นหอมซอยลงไปครับผม เดี๋ยวเฮาตักไปกินครับบัดนี้ โอ้ยเปื่อยโพดครับนี่ ต้มโดนหมดครับ เปื่อยโพด ตักได้ที่ตักได้วะ โอ้เละครับขาดเลยนะ ครับโอ้ขาดแล้วครับ ต้มโดนพดเปื่อย ปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยครับผมตัวเดียวนะครับนี่ เต็มถ้วยเลยครับ อึ๊บอืมเบิ่งครับ ตัวเดียวเต็มถ้วยแล้วยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ใต้ครับเดี๋ยว ตักเอาตะน้ำตัวนี้ครับ ครับ ใส่น้ำหน่อยหมดบ่วะนี่ ครับ ไปครับไปกินน้ำกันวันนี้ มาครับผม กินต้มเอี้ยนน้ำกันครับ หมานครับครับเรื่องมันเข้านี่มันเศร้าสองตัว เกือบแปดขีดครับเหลือนิดเดียวฮอดแปดขีด <laughs> สองตัวคนใหญ่ครับครับ ซิมน้ำครับผมซิมน้ำกันจักหน่อย
สุดยอดเลย รสชาติพอดีพอดี
โอ้สุดยอดครับสดน้ำโกโก้เลย ก่อนกินเขาครับผม <laughs> ขอลองคอจักหน่อยครับผม โอ้ โหยอดครับ เบิ่งครับผม สองตัว เต็มล้นถ้วยเลยโอเค
กระหัง
ยี่ได้อันปลาบัวเด้อแต่ว่ายี่ได้อันอันนี้ โอ้อันหายามัน แค่นั้นจังแบบนี้ก็ได้ เบิดผลครับ
มันกำลังไข่ เด้อบ่อยากเฮ็ดขึ้นมา
มาครับผมมา อืม สุดยอดดีครับ ไม่ได้กินโดนแล้วครับต้ม
หาหมองเบ็ดมันก่อน
ส่วนมากได้แต่ ตัวน้อยๆครับ ไม่จะใส่ผัดเผ็ด มื้อนี้มานครับฮะได้ใส่ต้มก็ได้ต้มเป็ดครับผม
ใหญ่คักเลย
หัวมันนี่ก็มีแต่เนื้อเลยครับอยู่หัวนี่ตรงโหนกโหนกนี่มีแต่เนื้อครับ อืมฮะ สุดยอดเลยครับ
ใส่ยาวตัว
จำแจวสมๆครับผม <laughs> มาครับผมกินต้มน้ำกันครับ ใส่เบ็ดทันได้กินแจวครับ <laughs> กันแม่นว่าใส่เย็นไว้นี่เรียบร้อยครับผมได้กินจำแจวแท้ๆ ไปใส่เอียนไว้พอดีครับ ไปใส่เบ็ดเราไปเห็นหูเอียนก็เลย ใส่ไปพร้อม ใส่เบ็ดอัน ซ้ำไม่ได้ปลานะครับสองตัว <laughs> ปล่อยตัวหนึ่งแล้วก็มันเน่าตัวหนึ่งครับ
โอ้ผมมีนะโอ้ยกัดเลยเนาะ
มาครับผมมามา
กัดเด้อเอียน
แจ่วสมๆครับผม อืม <laughs> ครับพี่น้องผม จังใดขอตัวจัดการ <laughs> ต้มเอียนสวยหนีให้เบิดกันครับ มาคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมป้า